พอก่อนนะพอก่อนนะ
โลโลโลโยกโลโยก โลโยกโลโยก
นี่ล้าวแล้วอ่ะ เลล้าวแล้วอ่ะเล เลล้าวแล้วอ่ะ
มันโดนก็ธรรมดา
เมื่อวานมานี่เดี๋ยว
ขยะมันจะไม่เก็บของพวกนี้
บอกก่อนแต่ที่ไดโว่ไปดูดเลย ไดโว่ดูดได้เลย ต้องให้เห็นให้ได้ว่ารูปอยู่กันหรือไม่งั้นเรางงอยู่แบบนี้
กำลังยกนี่อยู่เออเดี๋ยวนี้ปียกคุณนั้นขึ้นข้ามอ่ะฝั่งนี้เราคุณนั้นรูดโจ
อันนี้เหรอ
ครับ คุณหลงเราบ้านรูดโจ คนเยอะว่ะคนเยอะเราใช่ครับเสร็จแล้ว ไอ้รูดคนนี้เดี๋ยว
ยกไปไว้เราจะยก
เจอรู้ยังอ่ะ
เดี๋ยวกำลังดูอยู่
กำลังหารูอยู่อ่ะ
เอาเอาขึ้นอายกอายกอายก เพราะมันเมื่ออายก
จะสวยแต่แต่ว่า เอาวันนั้นแหละ
เขาอุดท่อแล้ว
ได้ครับ
เนี่ยไหลอย่างเงี้ย รูอยู่ตรงไหนใช่ไหมรูใหญ่รูใหญ่
เออ
แล้วเขาล้อมแล้วยังกำลังล้อม
เอานี่มาเอามาทางนี้ เอ๊ะได้อยู่ได้อยู่มาทางนี้เร็ว
เอาอยู่เลยปากเกร็ดแล้วไม้ยันอีกโอ้โหปากเกร็ดนี่เยอะมาก ปากเกร็ดนี่ไม่มีไม่มีทางนั่นเลยเขาใช้ เขาใช้อย่างนี้นะขึ้นอย่างนี้แล้วอีกซ้อนอีกซ้อนอีกดันไว้ทุกด้านแล้วไม้ยันอีกโอ้โห ไม่มีกระเดียดกระเดียนเลยปากเกร็ด
พอแล้วพอก่อนพอรูมันไม่ใหญ่
พอก่อนเดี๋ยวค่อย
เบาไหมเบาลงไหม
ตุ้มมาก็ทันแล้วก็ตั้ง
เบาลงแล้ว
เบาลง เออชิดชิดไปนู้นเลยก็ได้เพราะเดี๋ยวมันออกเออชิดขวาไปหน่อย เออให้ตรงแนวเสาอ่ะ เออนั่นแหละปิดปิดปิดน้ำเลยเออนั่นแหละซอกซอกอ่ะเออ ซอกนะกันนะเออแค่นั้น เออ เออน้ำลดลดแล้วลดแล้ว
บ้านหลังใหญ่ไม่ความว่า
น้ำไม่มีแล้ว
บ้านหลังใหญ่เนี่ยนะ
เอาอีกนะเอา
เอาอีกเอาอีก
เอาแนว
เอาอีก
ถึงไหม